โอ้เห็นไหมจ๊ะว่าสัญญาณดีๆเกิดขึ้นแล้วที่พุทธบุตรจะเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวเห็นไหมว่ามันเป็นไปได้ แต่สักวันหนึ่งการบวชหนึ่งล้านองค์ก็เป็นไปได้ นี่นะจ๊ะ นี่ไง แค่วัดละสามสิบห้าองค์ สามหมื่นกว่าวัดก็หนึ่งล้านห้าหมื่นองค์ เห็นไหมจ๊ะ ก็แค่นี้เอง นี่ เดี๋ยวเราเตรียมก่อนล่วงหน้าเราเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า แต่ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วครูไม่ใหญ่จะบอกล่วงหน้าเป็นปี อ่าเวลานี้ เป็นเวลา สว่างแล้วอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวล่วงหน้าหนึ่งปี ที่จะเคลียร์ภารกิจต่างๆ ทำตัวให้ว่างปลอดกังวลแล้วก็ศึกษา พระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้อวัตรปฏิบัติ แล้วก็เตรียมท่องขานนาคไว้ให้ดี ถึงเวลานั้นเราจะได้บวชพร้อมกันเลย บวชพร้อมกันทุกวัดเลย ล้านองค์ นี่นะจ๊ะ